โอเค วันนี้เรามาดูเทคนิควิธีการนะครับในการจำลองแบบ landscape ของเมืองนะครับ อย่างเคสนี้เป็นเคสประตูเมือง อันนี้ปั้นจากโปรแกรม Blender นะครับ แล้วก็เอามา รันบน Lumion นะครับ ซึ่งนะครับไอเดียคือเราจะเน้นเรื่องของความเป็นขนส่งสาธารณะนะครับ เราเอารถบัสนะครับมาติดโลโก้ Busing Transit นะครับ แล้วก็ติดแผ่นป้ายทะเบียน นะครับให้มันมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นทีนี้ตัวนี้คือตัวแบบที่เราจะ พยายามสื่อในวิดีโอคลิปสั้นๆชุดนี้นะครับ ก็คือต้องการให้เน้นเรื่องของ การจัดการพื้นที่ถนนหนทางที่ ดีนะครับที่เหมาะสม การเดินออกแบบทางเท้าทางเดินฟุตบาทนะครับ จุดจอดป้ายรถเมล์ต่างๆ แล้วก็ detail เล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับที่เราจะสามารถใส่เข้าไปในตัวเนื้องานได้นะครับ หรือแม้กระทั่งกิมมิคเล็กๆนะครับที่ จิกกัดหรือว่า ทำให้มันเกิดเป็นภาพจำซ้ำนะครับ หรือว่าเกิดแรงกระเพื่อม ในห้วงของการทำคลิป ที่จะเผยแพร่ออกไปนะครับ จะเห็นว่าลายประตูเมืองเนี่ยผมปั้นขึ้นมาง่ายๆ แล้วก็เป็นลายที่ไม่ได้อ้างอิงกับลายดั้งเดิมเนาะนะครับเหมือนกับว่าเมืองที่มันเปลี่ยนไปจากนี้นะครับ อนาคตอันไกลโพ้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นอะไรบ้าง นะครับถนนมันจะดีแค่ไหนนะครับ ฟุตบาทมันจะน่าเดินแค่ไหน แล้วก็ความเป็นไปไม่ได้ ที่เกิดในพื้นที่จริงนะครับ มันจะสามารถปั้น จากตัวแบบนี้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูเทคนิควิธีการนะครับ เราก็จะ สร้างตัวแอนิเมชันนะครับจาก ตัวคลิปโมเดลตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราจะเลือกใช้ฟังก์ชัน Mass move นะครับ ก็คือการเอา ทุกๆอย่างที่อยู่ใน contour line เนี่ยนะครับ อย่างเช่น contour line แรกเนี่ยเป็น contour ของรถนะครับ ผมก็จะเลือกเฉพาะรถนะครับ แล้วก็สามารถปรับนะครับทิศทางการ เคลื่อนที่นะครับ โดยการแบ่งเลนกลางนะครับ ตรงเส้นสีเหลืองเนี่ยเป็นฝั่งซ้ายเข้าเมืองกับฝั่งขวาออกเมือง ฝั่งซ้ายเข้าเมืองก็ครึ่งหนึ่ง นะครับ ดึงไอตัว ความกว้างของเลนตัวนี้เห็นไหมครับ ดึงให้มันพอดีกับเส้นเลน นะครับที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วก็เลือกกรองเฉพาะส่วนที่เป็น รถยนต์นะครับ อีกเลนหนึ่งนะครับก็คือเลนของรถบัสนะครับ ซึ่งเลนรถบัสตัวนี้เนี่ยนะครับ พยายามจะเคลียร์พื้นที่ นะครับของรถให้มันเดินจากจุดนี้นะครับ วิ่งมาเรื่อยๆ วิ่งมาพร้อมจักรยานเนาะนะครับ จักรยานตัวนี้ แล้วก็เลี้ยว ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้ามประตูเมือง เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้มันมีขอบนะครับ การทำประตูเมืองในครั้งแรกเนี่ยไม่ได้คิดว่าเมืองมันจะขยายใหญ่ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้แค่4เลนเนาะ นะครับ ซึ่งตอนนั้นมันกว้างมากๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอเมืองมันขยายเนี่ยมันทำให้เกิดเลนที่ 5 ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันควรจะเป็นเลนของรถบัสเนาะ แต่พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็ไปไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ ที่ข้างๆก็เป็นที่เอกชน ก็ต้องเบี่ยงรถบัสเข้ามาเบียดรถเลนปกติ อันนี้ก็เป็นปัญหาของพื้นที่เนาะ เราแก้อะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้ ถัดมานะครับพอเราได้เลนรถบัสเลนคนเดินนะครับครบทุกเลนแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมา animate กันแล้วก็มาช่วยกันดูว่ามันควรจะปรับอะไรยังไงบ้างนะครับ จากซีนเริ่มต้นนะครับดึงออกมาจากท้ายนะครับเราก็จะเห็นรถวิ่งไป นะครับคันแรกตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับมีปัญหาแล้วเพราะว่ารถบัสมันจะวิ่ง ออกจากเลนซ้ายนะครับมาเข้าเลนขวานะทำให้เกิดการซ้อนทับของรถยนต์นะปัญหาตัวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เนาะ เพราะว่าเราใช้วิธีการ Mass move นะครับเคลื่อนกล้องมาตรงนี้เรามาดูปัญหาอื่นที่มันจะเกิดขึ้นได้ โอเคพอรถวิ่งช้านะครับทำให้ เราแก้2อย่างถ้าเราไม่ลบรถนะครับเราก็จะต้องทำการ ถ้าเราไม่ลบรถเราก็จะต้องทำการปรับเลนรถบัสให้มันเร็วขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดการซ้อนแล้วก็ มีซีนรถบัส city bus นะครับ ในห้วงตัวที่เราต้องการแล้วก็ไปที่ Mass move อีกรอบหนึ่งแล้วก็กด edit นะครับ พิจารณาที่เลนรถ บัสรถประจำทางเลนนี้นะครับ แล้วก็ปรับความเร็วให้มันเร็วขึ้นนะครับสักประมาณ30ลองดูว่า มันจะเข้ามาในซีนหรือยังนะครับ โอเคนะครับผ่านคันนี้ไป มาคันนี้ไม่ชนไม่ชนละ นะครับโอเคแล้วมาดูตอนมันโผล่อีกรอบหนึ่งตอนผ่านพ้นประตูเมืองตัวนี้ มาไหม ไม่มา มาไม่ทันนะเพราะฉะนั้นต้องปรับให้มันเร็วขึ้นเนาะ ปรับให้มันเร็วขึ้นก็ต้องปรับสักประมาณ38ดู โอเคแล้วดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ชืด ตัวนี้ไปได้นะครับทีนี้จักรยานมันจะเร็วมากใช่ไหม <laughs> เราค่อยไปลบจักรยาน2คัน ปุ๊บมาโผล่ซีนใต้ประตูเมือง รถบัสเราโผล่ยัง ยิ่งห่างไปไกลแสดงว่ามันเร็วเกินไป เราก็ต้องปรับให้มัน พอดีเนาะ เดี๋ยวนี้28 29สมมติผมปรับเป็น39ดู ฟืบ โอเคโผล่มาแล้วนะครับ แต่นี้แสดงว่ามันเร็วไป อาจจะต้องปรับละเอียดนิดนึงเพราะว่าเราต้องการซีนให้ รถบัสมันเด่นเนาะ นะครับ39เยอะไปก็สักประมาณ36 37ดู โอเคนะครับ แล้วเรามาดูผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น สีแรกไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็ไป เรื่อยๆชืด มาละ คันขาวคันหน้าโดนชน ชนไหม ไม่ชน เหมือนจะพอดี โอเค แล้วก็ปรับคันขาวนะครับเปลี่ยนเป็นคันขาวลบออกไป ลบคันขาวที่อยู่ข้างหน้า โอเคนะครับแล้วก็ดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ บูม ชึบ เราก็จะได้เลนรถบัสที่ มันไม่ชนกับคันอื่นนะครับแต่ทีนี้จักรยานมันจะเร็วมาก จักรยานฝั่งเลนรถบัสมันจะเร็วมากเพราะมันมอง คนที่นั่งอยู่บนจักรยานเป็นพาหนะนะครับระบบมันจะ detect เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเราอาจจะต้องลบจักรยานคันนี้ทิ้ง คันนี้มันเร็วไป ชึบนักวิ่งวิ่งผ่านมา กล้องเคลื่อนผ่านกองขยะ แล้วก็วิ่งไปที่ ป้ายรถบัส ป้ายรถเมล์ประจำทาง มีเด็กเดินผ่านหน้าละห้อยบูมบูมบูม แล้วก็ลอดประตูเมืองมาเจอนกเจอแมว เจอผู้หญิงขี่จักรยานเร็วอีกแล้ว รถบัส city bus โผล่มาในซีนนี้เห็นไหมครับมันก็จะเกิด การส่งผ่าน เราลบรถผิดคันเป็นรถ MG มั้งโอเคผ่าน city bus ตรงนี้เราก็กลับไปลบ รถเก๋งคัน น่าจะเป็นคันนี้ คันนี้นะครับที่วิ่งตัดหน้ารถเมล์แล้วก็ลบมันทิ้งนะครับปุ้ม ดูผลลัพธ์ตอนสุดท้ายนะครับ ชุบ โอเคน่าจะออกซีนประมาณนี้นะครับในการ render นะครับพอเราได้ซีนครบนะครับกระบวนการที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็ render นะครับซึ่ง กระบวนการ render ก็จะใช้เวลานะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับสำหรับคลิป ความยาว1นาที10วินาที ด้วยคอมพิวเตอร์ Ryzen 5 แรม32 การ์ดจอ 3060 <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่มีซีนรถบัสบูม เหมือนจะเร็วไปด้วยซ้ำนะครับ ถ้าปรับลงให้นิดหนึ่งก็จะมีซีนรถบัสที่เยอะขึ้น อะไรพวกนี้เป็นการปรับละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับเอาหลักการเอาไอเดียไปก่อน36เยอะไปก็แล้ว 32 ดูซิว่าซีนรถบัสมาไหม
พ่อหนูกำลังเสร็จแล้วนะ
ปึ๊บซีนรถบัสช้าหน่อยนะครับแต่ว่า มันก็จะมาต่อเนื่อง โอเคอาจต้องเร็วกว่านี้นิดนึงนะครับ เพื่อให้มันหลบคันสีฟ้าเนาะ32สัก34ดูนะครับ โอเคแล้วก็ลบจักรยานป้านี้ออก ชุบ คนนี้ไม่โดน คนนี้โดน <coughs> โอเคนะครับจบซีนก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ชุบ รถซิตี้บัสโผล่มา L โอเคได้อยู่ ชึบ จริงๆถ้าให้ง่ายกว่านี้นะครับเราใช้ฟังก์ชัน Advanced Move นะครับในการ move เฉพาะรถบัส ไม่ต้องไป move ทั้ง mass นะครับไม่ต้องไป move ทุกชนิดนะครับก็น่าจะได้ภาพ ที่สมจริงมากยิ่งขึ้นนี่คือไอเดียของการเทคนิคการใช้โปรแกรม Lumion นะครับในการสร้าง แบบภาพจำลองเมืองในอนาคตขอบคุณและสวัสดีครับ